มาเดี๋ยวเรามาเข้าเว็บไซต์ของ Padlet นะคะ padlet dot com นักเรียนก็พิมพ์ลงไปนะคะ ถ้าใครใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ผ่านอินเทอร์เน็ต นักเรียนก็เข้าเว็บไซต์เหมือนเว็บไซต์ปกติ แต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะทำงานผ่านนะคะ เป็นแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟน ผ่านแท็บเล็ตต่างๆ นานา เราก็ เข้าไปดาวน์โหลดนะคะ ใน App Store Play Store ปกติดาวน์โหลดนะคะ แอปชื่อ Padlet ติดตั้งลงในมือถือนะคะ ใช้ได้เหมือนกันเนาะ นักเรียนเข้าไปในเว็บไซต์ นะคะ นักเรียนก็จะพบกับ หน้าจอของ Padlet ตอนนี้นักเรียนจะต้องลงทะเบียนก่อนการใช้งานนะคะ เหมือนเว็บไซต์ทั่วไปนะคะ นักเรียนก็ต้องกดไปที่ลงทะเบียนฟรีนะคะ เราจะใช้งานแบบฟรีนะคะ นักเรียนก็กดลงทะเบียนเนาะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็เข้านะคะลงทะเบียนนะคะ นักเรียนอาจจะลงทะเบียนด้วยบัญชี Google นะคะ ก็คือ Gmail ที่เราใช้นั่นคือของ Google หรือถ้าใครมีบัญชีผู้ใช้ของ Microsoft ของ Apple ก็ติดตั้งนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเลือกเป็นแบบลงทะเบียนด้วย Google นะคะ นักเรียนก็เลือกลงทะเบียนด้วย Google นะคะ จากนั้นเนาะถ้านักเรียนยังไม่มีบัญชีให้เลือกนักเรียนก็ใช้บัญชีอื่นนะคะ หรือสร้างบัญชีขึ้นมาปกติเหมือนที่เราสมัครทั่วไป แต่ตรงนี้คุณครูจะใช้บัญชีที่คุณครูมีอยู่แล้วนะคะ เป็นของ Google นี่แหละนะคะ คุณครูก็จะเลือกชื่อบัญชี นะคะ แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเป็นแบบโปรหรือแบบเบสิก เพราะฉะนั้นก่อนที่นักเรียนจะกดปุ่มใดๆ นักเรียนก็ต้องดูก่อนว่าโปร เห็นไหมคะ จะ มีข้อจำกัดด้วยนะคะ บอกว่าให้เราใช้งานได้เท่าไหร่ แล้วก็มีการทำอะไรคะ จ่ายเงิน เห็นไหมคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน ต่อปีก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท นะคะ แต่ตรงนี้เราจะใช้แบบเบสิก นะคะ เบสิกก็คือเราจะโพสต์นะคะ สร้าง Padlet ได้จำนวน สาม Padlet เนื้อที่ก็คือ ยี่สิบห้า เมกนะคะ ซึ่งก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำกิจกรรมกลุ่มที่สำคัญ เบสิกจะเป็นแบบฟรีนะคะ เราก็กดปุ่ม continue นะคะ continue เข้าไป นะคะ จากนั้นก็เริ่มละสำหรับ Padlet เรา let's go นะคะ เราก็ไปเริ่มลุยกันเลยค่ะกับ Padlet หน้าจอนักเรียนก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะอนุญาตนะคะ ให้ Padlet แจ้งเตือน หรือนักเรียนไม่อยากให้แจ้งเตือน นักเรียนก็ปิดกากบาทไปก่อนก็ได้นะคะ ปิดกากบาท หรือถ้าเราอยากให้แจ้งเตือนเราก็อนุญาตนะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูขอปิดก่อนนะคะ ปิดก่อนเนาะ คุณครูยังไม่ให้แจ้งเตือนนะ เพราะว่าคุณครูมี Padlet ค่อนข้างหลายตัวด้วยกันที่ใช้ในการเรียนการสอนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มสร้าง Padlet นะคะ นักเรียนก็กดไปที่ Padlet เนาะ แล้วเขาก็จะมีรูปแบบนะคะของการใช้ Padlet ให้นักเรียนเลือกใช้งานนะคะ ในโจทย์คุณครูจะให้นักเรียนสร้าง Padlet นะคะ เป็นแบบแผนที่ความคิด นักเรียนก็สังเกตเห็นไหมคะ เราก็จะมีรูปแบบให้เลือกนะคะ เป็นแบบผืนผ้าใบ คุณครูขยับ เป็นแบบผืนผ้าใบแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีเส้นนะคะ โยงความคิด เราจะเลือกแบบผืนผ้าใบ แต่ถ้าเราเลือกไปแบบอื่นแล้ว แล้วเราเข้าไปทำ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ไหม เปลี่ยนได้ด้านในอีกนะคะ แต่ตรงนี้เราจะไม่เปลี่ยนเนาะ เราจะเลือกใช้ไปเลยนะคะ ให้เราเลือกตรงนะคะ สีเขียวอ่อนๆ ตรงนี้แล้วจะมีเส้นนะคะ เราก็กดปุ่มเลือก อ่า มาแล้วนะคะ Padlet จะขออนุญาตแจ้งเตือนได้ไหม อนุญาตก็อนุญาตไปนะคะ หรือจะกากบาทก็ได้เนาะ อันนี้จะเป็นหน้าแรกของ Padlet นะคะ หน้าต่างขวามือจะเป็นการตั้งค่านะคะ การตั้งค่านี้จะตั้งก่อนหรือตั้งทีหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันก่อน ตรงชื่อคืออะไร คือนี่ อันนี้คือ Padlet ของนักเรียน ชื่อก็คือตัวหนาๆด้านบน ส่วนคำอธิบายก็จะเป็นคำอธิบายตัวเล็กที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราก็ตั้งชื่อไปก่อนว่ากิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นงานที่นักเรียนจะต้องทำกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง รู้จักปัญหานะคะ จากนั้นคำอธิบายนักเรียนก็อธิบายไปว่าปัญหาที่สนใจนะคะนำไปแก้ไขคือละเอาไว้ก่อน เดี๋ยวพอนักเรียนเลือกได้นักเรียนค่อยมาใส่เพิ่มเติม สังเกตนะคะจะขึ้นตรงนี้แล้วเห็นไหมเนาะ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างไอคอนนะคะ จะเซตว่าไม่มี เพราะนั้นถ้านักเรียนอยากให้มีไอคอนขึ้นนะคะ ที่หน้าหัวข้อเรา นักเรียนก็เข้าไปเลือกนะคะ เข้าไปเลือก รู้จักกับปัญหา เราก็ไปเลือกซิเราจะใช้ไอคอนแบบไหนนะคะ ก็จะมีไอคอนให้เราเลือกใช้งาน เดี๋ยวอันนี้คุณครูใช้รูปหลอดไฟตัวนี้ อ่าเห็นไหมคะ หลอดไฟก็จะมาขึ้นเป็นไอคอนด้านหน้างานเราเนาะพอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มลูกศรย้อนกลับนะคะ ด้านบนนี้ย้อนกลับปุ๊บ กลับมาหน้านี้ นะคะ พอกลับมาแล้วต่อไปที่อยู่นะคะลิงก์ Padlet ของนักเรียนนักเรียนจะตั้งชื่อว่าอะไร ปกติแล้ว Padlet ก็จะนะคะอ้างอิงลิงก์ก่อนที่อยู่ว่า padlet dot com slash ตามด้วยตรงนี้เป็นชื่อนะคะ เป็นชื่อที่นักเรียน นะคะตั้งเพื่อใช้งานสมัครนะคะ นักเรียน sign up เข้ามาจะเป็นชื่อของคนที่สร้างห้องเนาะจากนั้นข้างล่างนะคะ เป็นชื่อที่จะปรากฏด้านบน นักเรียนสังเกตนะคะ ลิงก์ที่อยู่ padlet dot com slash บุษกร p ตรงนี้เป็นชื่อผู้ใช้ของคุณครู จากนั้นด้านหลัง slash นี่คือเป็นชื่อนะคะ นักเรียนจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ ถ้าไม่ตั้งนะคะ ก็จะเป็นชื่อตามที่ Padlet กำหนดให้ แต่ถ้านักเรียนต้องการตั้งเป็นชื่อกลุ่มของนักเรียนเอง นักเรียนก็เปลี่ยนค่ะ นักเรียนก็ลบได้เลย แล้วก็ตั้งเป็นชื่อกลุ่มของนักเรียนนะคะ สมมตินักเรียนตั้งชื่อ กลุ่มนะคะว่า cat อ่า cat cat แมวแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพอเราบันทึกไป ตรงด้านหลังก็จะเป็น cat ก็จะเป็นชื่อกลุ่มนะคะ จากนั้นพื้นหลังที่ปรากฏเป็นรูปนกยูงเราบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยน เราก็ไปเลือกว่าเราจะใช้สีทึบหรือใช้รูปภาพนะคะ นักเรียนก็เข้าไปเลือก เอาเป็น แบบไหนดีนะ เป็นแบบ น่ารักน่ารักหน่อย นะคะ เหมาะกับสาวๆอย่างเรา นี่ เป็นรูปนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กดย้อนกลับไป แล้วก็ย้อนกลับไปอีก นะคะ มาแล้วส่วนชุดสีนะคะจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ จะเซตมาให้ในเบื้องต้นแล้วนะคะ จากนั้นตรงกำลังโพสต์ให้เปิดที่มาของคนโพสต์ด้วย เพราะฉะนั้นในงานของนักเรียนนะคะ เวลาที่เพื่อนร่วมกันทำงาน เพื่อนจะต้องโพสต์นะคะ ช่วยกันระดมความคิดเห็น เมื่อเพื่อนในกลุ่มโพสต์ก็จะมีชื่อแสดงด้วยนะคะ ว่าโพสต์นั้นเป็นของใคร แต่นะคะ นักเรียนจะให้แสดงชื่อ นักเรียนจะต้อง เข้าใช้บัญชีของ Google ก่อน นะคะ ลงชื่อเข้าใช้ของ Google ก่อน แล้วนักเรียนเข้ามาโพสต์ ชื่อของนักเรียนถึงจะแสดงชื่อผู้ใช้ แต่ถ้าไม่ลงทะเบียนผ่านบัญชี Google สมมุติว่าในสมาชิกในกลุ่ม นะคะ คนใดก็แล้วแต่ที่ไม่ได้นะคะลงชื่อเข้าใช้ในบัญชี Google คือไม่ไม่ล็อกอินเข้ามานะคะ เวลาที่โพสต์ก็จะเหมือนเป็นแบบหลุมดำแล้วก็ขึ้นว่าไม่เปิดเผยชื่อนะคะ ถ้าไม่เปิดเผยชื่อนั่นคือนักเรียนก็ไม่ได้ร่วมทำกิจกรรมของเพื่อนนะคะ ก็จะไม่ได้คะแนน เพราะฉะนั้นในการโพสต์ให้นะคะแสดงชื่อผู้เขียนเหนือโพสต์ด้วยนะคะ แล้วก็อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นกันนะคะ เพราะกิจกรรมกลุ่มเราจะต้องมีการแสดงความคิดเห็นกับเพื่อนในกลุ่มนะคะ การแสดงความรู้สึกคุณครูจะให้นักเรียนในชั้นเรียนนะคะ เข้าไปโหวตชิ้นงานของเพื่อนด้วยหลังจากที่ทำเสร็จนะคะ กลุ่มไหนที่มีคะแนนโหวตมากที่สุด กลุ่มนั้นรับไปเลยคนละห้าคะแนน คนละห้าคะแนนแบบไม่หารนะคะ ให้คะแนนไปเลยคนละห้าคะแนนสำหรับคนที่มีผลโหวตของชิ้นงานสูงที่สุด ส่วนผลงานของใครที่ผลโหวตเป็นลำดับที่สองก็จะได้คนละสี่คะแนนนะคะ ลำดับที่สามก็สามคะแนน ลำดับที่สี่ก็จะสองคะแนน ให้สี่ลำดับนะคะ เป็นคะแนนพิเศษนะคะสำหรับการทำชิ้นงาน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการโหวตใส่แสดงความรู้สึกให้ไปติดดาวนะคะ ติดดาวให้เพื่อนด้วยนะคะ พอเราเลือกแบบติดดาว มีการโหวตด้วยการติดดาว เราก็กด back ย้อนกลับมาหน้านี้นะคะ มาหน้านี้แล้วมีการติดดาวสามารถตรวจสอบได้ ต้องได้รับการอนุมัติการกรองเนื้อหาในลักษณะที่ถ้ามีใครมาโพสต์แสดงความรู้สึกอะไรที่มันเป็นคำหยาบนะคะ ก็จะมีอีโมจิน่ารักน่ารักเนี่ยแทนคำหยาบด้วยนะคะ อันนี้เป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นนะคะ เมื่อนักเรียนกำหนดค่าเริ่มต้นเสร็จแล้วนักเรียนก็กดปุ่มถัดไปนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เริ่มโพสต์นะคะ เริ่มโพสต์เนาะ พอเริ่มโพสต์ จากนั้นนะคะ ในสมาชิกกลุ่ม สี่ถึงห้า คนจะมีคนที่สร้าง padlet เพียงแค่คนเดียวก็คือคนที่สร้างห้อง padlet เพียงหนึ่งคนเท่านั้น จากนั้นสมาชิกในกลุ่มก็จะต้องเข้ามาทำงานร่วมกันนะคะ ในห้องนั้นๆ เพราะฉะนั้นนะคะ หัวหน้ากลุ่มสร้างกลุ่มเสร็จแล้วต้องแชร์นะคะ แชร์เปิดห้องให้เพื่อนสมาชิกในกลุ่มเข้ามาโพสต์นะคะ ทำกิจกรรมด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวคนที่สร้างกลุ่มนะคะ นักเรียนก็ต้องเปิดนะคะ เปิดโพสต์ให้เพื่อนด้วยเนาะ โดยการที่นักเรียนไปที่แชร์นะคะ ไปที่แชร์กดเข้าไป นะคะ กดเข้าไปตรงนี้สังเกตว่านะคะ ก็จะมีให้เชิญสมาชิกนะคะ เชิญสมาชิก นักเรียนก็เพิ่มไปนะคะ แล้วก็เชิญเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มของเรานะคะ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อบัญชีผู้ใช้ Google หรืออีเมลพิมพ์ลงไป แล้วนักเรียนก็เชิญเพื่อนเข้ามานะคะ เชิญเพื่อนเข้ามา หรือถ้านักเรียนไม่เชิญด้วยวิธีการนี้ ใช้อีกวิธีการหนึ่งก็ได้นะคะ อีกวิธีการหนึ่งก็ค่อนข้างจะง่าย เพราะว่าไม่ต้องผ่านอีเมล ไม่ต้องผ่านชื่อบัญชีผู้ใช้นะคะ นักเรียนกดปุ่มย้อนกลับมาตรงนี้นะคะ เราไม่เพิ่มสมาชิก แต่เราจะไปก๊อปลิงก์ให้เพื่อนนะคะ ก๊อปลิงก์ให้เพื่อนด้านล่าง จะมีปุ่มคัดลอกลิงก์ ก็คือการคัดลอกลิงก์ของกลุ่มงานของเราส่งไปให้เพื่อน แต่เราจะต้องส่งให้เพื่อนเฉพาะสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มของเราเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะคัดลอกลิงก์ไปนั้น นักเรียนดูความเป็นส่วนตัวก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นความลับนะคะ เขาบอกว่า padlet จะถูกซ่อนจากสาธารณะ หากนักเรียนจะต้องแชร์งานกับเพื่อนนะคะ นักเรียนจะต้องเปิดสิทธิ์ให้เพื่อนก่อน ตอนนี้ถ้านักเรียน Copy Link ไปให้เพื่อนนะคะ เพื่อนที่เข้ามาจะสามารถเขียนได้ เขียนได้อย่างเดียว แก้ไขไม่ได้ สังเกตว่ากิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม ที่ผ่านมาที่คุณครูสร้าง padlet ให้นักเรียนเข้าไปเลือกวัตถุที่นักเรียนสนใจแล้วแยกส่วนประกอบจำได้ไหมคะว่าส่วนประกอบของอุปกรณ์มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เราเคยทำไปแล้ว นักเรียนโพสต์ได้อย่างเดียวก็คือเขียนได้ แต่ถ้านักเรียนโพสต์ไปแล้วผิด นักเรียนลบได้แก้ไขได้ไหมคะ ไม่ได้ ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นในการกำหนดนะคะความเป็นส่วนตัว สมาชิกในกลุ่มจะต้องสามารถเขียนได้ คือสามารถโพสต์ได้ สามารถแก้ไขได้ในกรณีที่การโพสต์นั้นมีความผิดพลาด เพื่อนๆทุกคนสามารถที่จะเขียนได้และแก้ไขได้ในพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปแก้ไขความเป็นส่วนตัวนะคะ แก้ไขความเป็นส่วนตัว นักเรียนก็กดเข้าไปด้านในปั๊บนะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเซตอยู่ตรงความลับนะคะ นักเรียนก็มาเปลี่ยนลิงก์ด้านล่างสิทธิ์ของผู้เยี่ยมชม นะคะ สิทธิ์ของผู้เยี่ยมชม เดี๋ยวตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนเปิดเป็นสาธารณะไปเลย เพราะสุดท้ายนักเรียนจะต้องส่งลิงก์ส่งงานให้คุณครูและเพื่อนคนอื่น ใครก็ได้ที่ไม่ถูกเชิญต้องสามารถเข้าดูงานของนักเรียนได้นะคะ เพราะนั้นสิทธิ์คุณครูจะให้นักเรียนเปิดสาธารณะตั้งแต่แรกเลยนะ เราจะไม่เป็นความลับ นะคะ ให้เป็นสาธารณะแต่สิทธิ์ของผู้เยี่ยมชม ตอนแรกเราจะต้องให้เพื่อนทำงานกลุ่มก่อน สังเกตว่าในงานยังไม่มีอะไรเลย ถูกไหมคะ นักเรียนจะต้องไปกำหนดสิทธิ์ว่าคนที่เข้ามาสามารถแก้ไขได้ เห็นไหมคะ ก็จะมีคำอธิบายข้างล่างว่าสามารถดูได้และเพิ่มโพสต์ แก้ไขแล้วก็อนุมัติได้ คือทำทุกอย่างได้ เหมือนเหมือนกับคนที่สร้างห้อง Padlet นะคะ เราเปิดสิทธิ์ให้เพื่อนสมาชิกในกลุ่มก่อน เมื่อนักเรียนบอกว่าสามารถแก้ไขได้เสร็จแล้วนักเรียนกดออก เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบว่าสาธารณะ สามารถแก้ไขได้ นักเรียนก็บันทึก อ่า บันทึกก่อน พอนักเรียนบันทึกเสร็จแล้ว นักเรียนกดปุ่มย้อนกลับ จะกลับมาหน้านี้ นะคะ แล้วนักเรียนสังเกตนะ สังเกตตรงนี้ความเป็นส่วนตัวของเราจะเปลี่ยนไปเป็นสาธารณะ ผู้เยี่ยมชมสามารถแก้ไข ได้ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนักเรียนก็คัดลอกลิงก์ กดคัดลอกได้เลย นะคะ จะรับเป็น คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือจะส่งอีเมลแชร์ไปที่ไหนได้หมด แต่ในที่นี้เราจะยังไม่แชร์ไปให้คนอื่นนะนะคะ เราจะคัดลอกลิงก์แล้วเราก็ไปโยนให้กับเพื่อนสมาชิกคนที่อยู่กลุ่มของเราเท่านั้น นักเรียนก็วางลิงก์ไป นะคะ แล้วเพื่อนสมาชิกในกลุ่มก็กดลิงก์เพื่อที่เข้ามาทำงานใน Padlet ร่วมกันนะคะ แต่อย่าลืมก่อนเข้ามาทำงานนักเรียนจะต้องล็อกอินลงชื่อเข้าใช้บัญชีของ Google ให้เรียบร้อยก่อน แสดงความเป็นตัวตนของนักเรียนนะคะ ตรงนี้เป็นการแชร์ลิงก์ให้เพื่อน เนาะ พอนักเรียนแชร์ลิงก์ให้เพื่อนเสร็จแล้ว นักเรียนก็ปิดได้เลย นะคะ จากนั้นก็รอให้เพื่อนเข้ามานะคะ พูดคุยกับเพื่อนรอให้เพื่อนเข้ามา เมื่อเพื่อนเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เริ่มทำกิจกรรม นะคะ เราก็เริ่มทำกิจกรรม
กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ผ่านช่อง YouTube OumPhonsunthea และ NBSC Ondemand สวัสดีค่ะ